เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าการรักษาภาวะน้องชายไม่สู้หรือนกเขาไม่ขันหรือเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเนี่ยมันต้องมาหาสาเหตุก่อนค่ะว่าสาเหตุเกิดจากทางร่างกายหรือว่าเกิดทางจิตใจ ถ้าเกิดจากทางร่างกายนะคะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะปัญหาของคุณผู้ชายนะคะปรึกษามานะคะว่าไม่มีอารมณ์ทางเพศครับรู้สึกว่านกเขาไม่ขันมีวิธีแก้ไขไหมครับการที่ผู้ชายไม่มีอารมณ์ทางเพศหรือว่าน้องชายไม่สู้นะคะก็มีด้วยกันหลายสาเหตุค่ะซึ่งสาเหตุนะคะส่วนใหญ่ก็มาจากสองส่วนหนึ่งก็คือมาจากทางร่างกายกับสองก็คือเกิดเพราะภาวะจิตใจหนึ่งสาเหตุจากร่างกายนะคะเช่นนะคะมีภาวะเจ็บป่วยค่ะมีโรคประจำตัวมีภาวะเจ็บป่วยเรื้อรังเช่นนะคะผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานโรคความดันเคยมีภาวะเส้นเลือดตีบหรือแตกในสมองระบบประสาทบริเวณอุ้งเชิงกรานได้รับความเสียหายอาจจะเสื่อมไปตามอายุนะคะพอเมื่ออายุมากขึ้นนะคะสมรรถภาพต่างๆก็อาจจะลดลงค่ะหรือเกิดจากการรับประทานยาบางชนิดนะคะการรับประทานยาบางตัวเป็นระยะเวลานานติดต่อกันบ่อยๆก็ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกทางเพศเช่นนะคะยาแก้ปวดยาแก้อักเสบยาลดน้ำมูกยาแก้คัดจมูกนะคะยากล่อมประสาทหรือว่ายาคลายเครียดเพราะยาต่างๆเหล่านี้นะคะอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบประสาทสมองส่วนกลางและฮอร์โมนได้ค่ะหรือสองนะคะสาเหตุมาจากภาวะจิตใจค่ะเช่นนะคะเบื่อหน่ายในการทำกิจกรรมทางเพศเบื่อหน่ายคู่ครองอาจจะเหนื่อยล้าจากการทำงานมีความเครียดความวิตกกังวลทั้งที่เกี่ยวและไม่เกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์อาจจะมีภาวะซึมเศร้าหรือมีความคิดหรือประสบการณ์ทางเพศในด้านลบเช่นคนที่เคยถูกทารุณกรรมทางเพศในวัยเด็กนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าการรักษาภาวะน้องชายไม่สู้หรือนกเขาไม่ขันหรือเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเนี่ยมันต้องมาหาสาเหตุก่อนค่ะว่าสาเหตุเกิดจากทางร่างกายหรือว่าเกิดทางจิตใจถ้าเกิดจากทางร่างกายนะคะก็ควรจะปรึกษาแพทย์เพื่อรักษาภาวะเจ็บป่วยต่างๆแต่ถ้าเกิดจากภาวะจิตใจนะคะก็อาจจะต้องปรึกษาจิตแพทย์แต่วิธีง่ายๆนะคะที่สามารถทำเองได้เบื้องต้นนะคะเพื่อช่วยให้ความรู้สึกทางเพศกลับมาหรือว่าน้องชายกลับมาแข็งแรงนะคะก็คือพักผ่อนให้เพียงพออันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะถ้าหากว่านอนดึกบ่อยๆร่างกายอ่อนเพลียพักผ่อนน้อยก็แน่นอนค่ะความรู้สึกความต้องการก็ต้องลดลงเป็นธรรมดานะคะสองนะคะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะดูแลสุขภาพให้แข็งแรงถ้าใครนะคะดื่มหนักโดยเฉพาะแอลกอฮอล์นะคะก็เพลาๆการดื่มลงหน่อยค่ะบางคนนะคะเชื่อว่าการดื่มนะคะจะช่วยให้มีอารมณ์ทางเพศมากขึ้นน้องชายอึดมากขึ้นแข็งมากขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ทฤษฎีนี้ไม่ถูกต้องนะคะ การดื่มแอลกอฮอล์นะคะ จะทำให้ความรู้สึกนะคะ หรือว่าระบบประสาทส่วนกลางเนี่ยทำงานลดลงนะคะ ทำให้ความต้องการหรือว่ากล้ามเนื้อต่างๆ ก็อาจจะอ่อนตัวลงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ดื่มบ่อยๆ ดื่มมากๆ อันนี้ก็ต้องงดนะคะ เบาๆลงนะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ แน่นอนนะคะ การออกกำลังกายช่วยให้สุขภาพแข็งแรง กล้ามเนื้อต่างๆก็แข็งแรงด้วยค่ะ และการออกกำลังกายทำให้เราฟิตมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และอีกวิธีหนึ่งที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือหันหน้ามาพูดคุยกันนะคะ ระหว่างคู่รักนะคะ ว่าคุณนะคะมีความรู้สึกอย่างไร คุณเบื่อหน่ายเพราะอะไร คุณมีความต้องการอย่างไรนะคะ ปัญหาความสัมพันธ์ของคู่รักนะคะ ดีที่สุดนะคะ ก็คือหันหน้าเข้ามาพูดคุยกัน ปรับความเข้าใจกัน เปิดอกคุยกันนะคะ บอกความต้องการต่อกันนะคะ ว่าคุณมีความต้องการแบบไหน แบบไหนที่คุณไม่ชอบนะคะ ปัญหาบางปัญหานะคะ อาจจะเป็นแค่ปัญหาเล็กๆน้อยๆ แต่เพียงแต่ว่าเราไม่กล้าเปิดอกคุยกันเท่านั้นเองค่ะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน การคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ